เสียงปืนใหญ่ที่ดังก้องในยามเช้ามืดปลายเดือนพฤษภาคม เปลี่ยนความเงียบสงบของแนวชายแดนไทยกับกัมพูชา ให้กลายเป็นสมรภูมิจริงในพริบตา พื้นที่รอบวัดพระวิหารและสามเหลี่ยมมรกตที่เคยเป็นเพียงจุดขัดแย้งเชิงประวัติศาสตร์ ถูกปลุกขึ้นมาเป็นสนามประลองทางทหารทันที ทหารกัมพูชาหนึ่งนายเสียชีวิตในเหตุปะทะนั้น แต่แรงสะเทือนเกินกว่าจะหยุดเพียงแค่จำนวนผู้สูญเสีย เพราะมันเป็นสัญญาณว่าประตูที่เคยเปิดเพื่อการค้าขาย อาจปิดลงโดยไม่รู้กำหนด สิ่งที่ตามมาไม่ใช่เพียงการยิงตอบโต้ ทว่าเป็นการแสดงศักยภาพที่ดุเดือด เดือนกรกฎาคม กัมพูชาตัดสินใจกดปุ่มยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่ฐานทัพไทย ความเสียหายไม่หยุดอยู่ที่กำแพงคอนกรีต โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้พังยับ ผู้คนบริสุทธิ์เสียชีวิต สิบเอ็ด ราย เหตุการณ์นั้นทำให้ไทยต้องเคลื่อนเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ขึ้นสู่ท้องฟ้า แสดงพลังให้โลกเห็นว่าการยั่วยุจะไม่ถูกปล่อยผ่านง่ายดาย เมื่อหมอกควันจากการโจมตีจางหาย เสียงเจรจาจากมาเลเซียก็เริ่มขึ้น ข้อตกลงหยุดยิงที่ปุตราจายาถูกประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ในความเป็นจริง ด่านชายแดนยังปิดสนิทเหมือนภารกิจที่ไม่อาจผ่านด่านสำคัญได้ ความตึงเครียดบนแนวเส้นแบ่งชาติ ยังคงสุมไฟในใจประชาชนทั้งสองฝั่ง ข้าวของที่เคยลำเลียงผ่านอรัญญประเทศและปอยเปตหยุดนิ่ง เศรษฐกิจเริ่มหายใจติดขัด คำถามที่ถูกโยนกลางวงสนทนาไม่ใช่ว่าใครชนะ แต่คือทำไมเหตุการณ์เล็กจึงลุกลามเป็นไฟใหญ่ เศรษฐกิจระดับครัวเรือนที่เคยพึ่งพากันและกัน กลายเป็นตัวประกันทางการเมือง สินค้าในตลาดพนมเปญเริ่มแพงขึ้นอย่างก้าวกระโดด ผู้คนหันมามองหาทางออกแต่กลับพบกำแพงปิดกั้น ไม่มีรถบรรทุก ไม่มีแรงงานเดินข้าม ไม่มีวัตถุดิบใหม่ไหลเข้าสู่โรงงาน สื่อญี่ปุ่นรีบรายงานราวกับตีระฆังเตือนกลางเมืองโตเกียว พาดหัวข่าวสะท้อนความกังวลว่า กัมพูชากำลังเผชิญวิกฤตใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี ไม่ใช่แค่การเมืองหรือความมั่นคง แต่เป็นความเสี่ยงต่อการลงทุนที่ญี่ปุ่นวางหมากไว้อย่างรอบคอบ กับยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า ไทยบวกหนึ่ง ภาพชายแดนที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการค้า กลับกลายเป็นบาดแผลเปิดที่ทำให้เลือดไหลไม่หยุด การปิดด่านไม่ใช่การกดปุ่มหยุดชั่วคราว แต่เป็นการบอกเป็นในว่า ความเชื่อมโยงระหว่างประเทศเพื่อนบ้านนั้น เปราะบางกว่าที่คิด ทุกข้อตกลง ทุกการค้า ล้วนยืนอยู่บนเส้นด้ายแห่งความไว้เนื้อเชื่อใจ ผู้สังเกตการเริ่มตั้งคำถามว่า หากด่านยังคงปิดต่อไปอีกหลายเดือน ใครจะเป็นผู้แบกรับต้นทุนที่แท้จริง ชาวกัมพูชาที่ต้องซื้อของแพงขึ้น หรือแรงงานที่ถูกพักงานในโรงงานที่ขาดวัตถุดิบ หรือแม้แต่นักลงทุนต่างชาติที่วางใจว่าภูมิภาคนี้จะเป็นห่วงโซ่อุปทานที่มั่นคง ตอนแรกนี้จึงเป็นเพียงบทเปิดม่านของวิกฤตชายแดน แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกฝ่ายต้องขยับ ทุกการยิง ทุกการปิดด่าน และทุกตัวเลขเศรษฐกิจที่สั่นสะเทือน คือสัญญาณเตือนว่า ความมั่นคงและเศรษฐกิจไม่เคยแยกจากกันได้ ทันทีที่ประตูการค้าอรัญประเทศกับปอยเปตถูกปิดลง บรรยากาศชายแดนเงียบสงัดเหมือนเมืองที่ไฟฟ้าถูกดับทั้งแถบ เสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกที่เคยแน่นถนนหายวับ สินค้าจำนวนมหาศาลที่เคยไหลข้ามแดน กลายเป็นเพียงภาพความทรงจำ ผู้คนสองฝั่งชายแดนที่เคยพึ่งพาอาหาร น้ำมัน และสินค้าจากกัน ต้องเผชิญความจริงที่โหดร้ายว่า เส้นทางชีวิตประจำวันถูกตัดขาดในชั่วข้ามคืน ราคาข้าวสาร น้ำมันพืช และเนื้อสัตว์ในตลาดพนมเปญพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตัวเลขที่เคยมั่นคงกลับบิดเบี้ยวในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ราคาสินค้าพื้นฐานเพิ่มขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสียงบ่นจากแม่ค้าพ่อค้าและผู้บริโภคดังก้องไปทั่วเมืองหลวงของกัมพูชา คำถามที่ถูกตั้งขึ้นคือ ถ้าเพื่อนบ้านยังไม่เปิดด่านอีกนาน ครอบครัวทั่วไปจะอยู่รอดได้อย่างไร ภาพที่เห็นไม่ใช่เพียงการปรับตัวทางเศรษฐกิจเล็กน้อย แต่เป็นรอยแยกใหญ่ที่ทำให้โครงสร้างสังคมสั่นสะเทือน โรงงานสิ่งทอที่พึ่งพาวัตถุดิบจากไทยหยุดการผลิต แรงงานนับพันถูกสั่งพักงานโดยไม่มีคำตอบว่าพรุ่งนี้จะมีงานทำหรือไม่ ถนนที่เคยคลาคล่ำด้วยแรงงานข้ามแดนกลับว่างเปล่า ราวกับถูกดูดวิญญาณออกไปจากพื้นที่ ทำไมกัมพูชาถึงเปราะบางถึงเพียงนี้ นักวิชาการอธิบายว่า กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของการบริโภคและอุตสาหกรรมพึ่งพาสินค้าและวัตถุดิบจากไทย ความเชื่อมโยงที่แน่นแฟ้นในวันที่ปกติ กลายเป็นพันธนาการรัดคอในวันที่ประตูปิด ทุกหยดน้ำมันที่หายไป ทุกถุงแป้งที่ขาดตลาด ล้วนแสดงให้เห็นความจริงว่า เศรษฐกิจไม่ได้ยืนบนขาของตนเอง ชาวกัมพูชาที่เคยเดินข้ามฝั่งมาซื้อของกลับบ้าน ตอนนี้ต้องหันไปหาสินค้านำเข้าจากเส้นทางอื่นที่แพงกว่าและใช้เวลานานกว่า บางครอบครัวต้องลดมื้ออาหาร เด็กนักเรียนบางคนไม่ได้รับนมเหมือนเคย เสียงสะท้อนเล็กๆเหล่านี้ บอกเล่าผลกระทบที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเลขใดๆ ด่านชายแดนจึงไม่ใช่เพียงช่องทางขนสินค้า แต่คือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิต เมื่อเส้นเลือดถูกปิด เลือดในร่างกายเศรษฐกิจกัมพูชาก็เริ่มขาดออกซิเจน ผู้เชี่ยวชาญเปรียบสถานการณ์นี้เหมือนร่างกายที่ถูกบีบคอ ยิ่งนานวันยิ่งใกล้ขีดจำกัด การพึ่งพาที่มากเกินไปกำลังเปลี่ยนเป็นความเสี่ยงที่ทำให้ทั้งระบบสั่นคลอน ถนนสายเศรษฐกิจอรัญประเทศเคยถูกเรียกว่าเส้นทางแห่งโอกาส แต่วันนี้กลับกลายเป็นกำแพงที่สูงตระหง่าน กัมพูชามองออกไปเห็นไทยอยู่ตรงหน้าแต่ไม่อาจเอื้อมถึงความช่วยเหลือได้ ภาพคนขับรถบรรทุกที่นั่งว่างงานอยู่ริมถนน คือสัญลักษณ์ของเศรษฐกิจที่หยุดนิ่งโดยไร้ทางออก เสียงสะท้อนจากประชาชนบอกตรงกันว่า ถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อไปอีกไม่กี่เดือน ผลกระทบจะไม่หยุดอยู่ที่การขึ้นราคาสินค้าเท่านั้น แต่จะลามไปถึงการจ้างงาน การลงทุน และความมั่นคงทางสังคมทั้งหมด จุดเล็กๆ ที่ชายแดนจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป มันคือตัวชี้ชะตาเศรษฐกิจทั้งประเทศ ถ้าจะมองหาจุดเปราะบางที่สุดของกัมพูชา คงไม่ใช่เพียงชายแดนที่ถูกปิดชั่วคราว แต่คือโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งประเทศที่ตั้งอยู่บนเสาไม้บางๆ พึ่งพาผู้อื่นแทบทุกด้าน ข้าวสาร น้ำมัน แป้งสาลี วัตถุดิบอุตสาหกรรม เครื่องจักร และแม้แต่พลังงาน ล้วนไหลมาจากต่างแดน โดยเฉพาะจากไทย ที่กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจเพื่อนบ้านรายนี้ ทำไมกัมพูชาถึงไม่สามารถสร้างระบบพึ่งพาตนเองได้ แม้เวลาผ่านมาหลายทศวรรษ คำตอบอยู่ที่โครงสร้างเศรษฐกิจที่กระจุกตัวอยู่กับแรงงานราคาต่ำและการรับทุนจากต่างชาติ โรงงานจำนวนมากเป็นของนักลงทุนญี่ปุ่น จีน เกาหลี หรือไทยเอง กัมพูชาแทบไม่ได้ถือเทคโนโลยีหรือทรัพยากรสำคัญในมือ ต้นทุนชีวิตของประชาชนจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประเทศรอบข้าง เศรษฐกิจเช่นนี้เปรียบเสมือนเรือน้อยที่ลอยกลางทะเลโดยไม่มีกระดูกมูแข็งแรง วันใดทะเลสงบเรือก็แล่นไปได้ แต่เมื่อพายุการเมืองพัดแรง เสากระโดงและเชือกผูกก็พร้อมจะขาดในทันที การปิดด่านที่เกิดขึ้นไม่กี่เดือน เผยให้เห็นความจริงที่หลายคนไม่กล้าพูดตรงๆว่า กัมพูชาไม่ได้ยืนด้วยตนเอง แต่ยืนอยู่บนไหล่ของประเทศเพื่อนบ้าน ตัวเลขจากนักวิเคราะห์สะท้อนชัด กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของการบริโภคและการผลิตภายใน พึ่งพาการนำเข้าจากไทย เมื่อเส้นทางถูกตัด ภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอซึ่งเป็นรายได้หลักก็เริ่มสะดุด วัตถุดิบผ้าและเส้นด้ายที่ไม่สามารถหาได้ภายในประเทศทำให้เครื่องจักรเงียบเสียงลงทีละโรงงาน คำถามคือ ถ้าการปิดด่านดำเนินต่อไป โรงงานเหล่านี้จะย้ายฐานหรือทนรอจนหมดกำลัง ภาพแรงงานหญิงที่ต้องกลับหมู่บ้านโดยไม่ได้รับค่าแรงเต็มจำนวนคือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ เงินที่เคยหมุนเวียนในตลาดท้องถิ่นหดหายอย่างรวดเร็ว ครอบครัวจำนวนมากต้องหันไปพึ่งเงินที่ญาติส่งมาจากไทย แต่เมื่อแรงงานข้ามชาติเองก็เริ่มติดขัด เงินโอนกลับบ้านยิ่งลดลง เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนโดมิโนที่ล้มทีละชั้น กัมพูชาเหมือนถูกเปิดโปงกลางเวทีว่าไม่มีเครื่องมือป้องกันตัว โครงสร้างเศรษฐกิจที่แทบทั้งหมดฝากไว้กับภายนอก ไม่ต่างจากนักรบที่ลงสนามโดยไร้เกราะป้องกัน การเมืองที่ดูเหมือนเป็นเพียงการปะทะชายแดน กลับกลายเป็นบทพิสูจน์ความเปราะบางในระดับโครงสร้าง ซึ่งอาจทิ้งร่องรอยยาวนานกว่าการยิงปืนหรือจรวด ผู้เชี่ยวชาญบางคนตั้งคำถามว่า หากกัมพูชาต้องการก้าวพ้นจากเงานี้จำเป็นต้องเลือกทางเดินใหม่หรือไม่ จะสร้างห่วงโซ่การผลิตภายในของตนเองได้จริงหรือยัง คงเป็นฐานแรงงานราคาถูกต่อไป หากไม่ปรับ โอกาสที่จะถูกทดสอบแบบนี้อีกก็สูงมาก เพราะประตูการค้าสามารถถูกปิดเมื่อใดก็ได้ตามอารมณ์ทางการเมือง ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่า ปัญหาไม่ใช่เพียงความขัดแย้งชายแดน แต่เป็นรากฐานเศรษฐกิจที่บอบบาง และพึ่งพาผู้อื่นมากเกินไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่บทเรียนเฉพาะกัมพูชา แต่คือคำเตือนแก่ทุกประเทศในภูมิภาคว่า หากยืนด้วยขาของคนอื่น วันใดที่เขาเลือกหยุดเดิน เราอาจล้มลงโดยไม่ทันตั้งตัว เมื่อสื่อญี่ปุ่นตีแผ่รายงานจากองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศ เสียงสะเทือนก็เหมือนระฆังเตือนภัยที่ดังไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ข่าวชัดเจนว่ากัมพูชากำลังเจอวิกฤตซ้อนวิกฤต ไม่ใช่แค่ข้าวปลาอาหารในตลาดแพงขึ้น แต่ยังรวมถึงห่วงโซ่การผลิตที่นักลงทุนญี่ปุ่นสร้างไว้ กับกลยุทธ์ที่เคยถูกยกย่องว่าไทยบวกหนึ่ง คำถามที่หลายฝ่ายสงสัยคือทำไมญี่ปุ่นถึงแสดงความกังวลออกมาอย่างชัดเจนในเวลานี้ คำตอบอยู่ที่การลงทุนมูลค่ามหาศาลที่ญี่ปุ่นวางไว้ในกัมพูชา ตั้งแต่โรงงานสิ่งทอ โรงประกอบชิ้นส่วน ไปจนถึงธุรกิจบริการที่ต้องอาศัยสินค้าจากไทยเป็นหลัก เมื่อเส้นทางลำเลียงถูกปิด ทุกอย่างก็สะดุดเหมือนเครื่องจักรใหญ่ที่จู่ๆถูกดึงปลั๊กไฟ เสียงสะท้อนที่ดังที่สุดมาจากสมาคมธุรกิจญี่ปุ่นในกัมพูชา ผู้นำกลุ่มยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า โรงงานกำลังติดขัด ชิ้นส่วนที่ควรเดินทางมาจากไทยไม่อาจมาถึงตามกำหนด แผนการขยายการลงทุนที่เคยเขียนไว้ต้องหยุดชะงักทันที คนงานนับพันถูกแขวนอนาคตไว้บนเส้นด้าย เพราะโรงงานไม่รู้ว่าจะเปิดสายพานการผลิตได้เมื่อใด สิ่งที่น่าสนใจคือกลยุทธ์ไทยบวกหนึ่งเกิดจากแนวคิดว่า ไทยเป็นฐานหลักในการผลิตและกระจายสินค้า ส่วนประเทศรอบข้างอย่างกัมพูชาจะช่วยเสริมแรงงานและที่ดินราคาถูก แต่การปิดด่านครั้งนี้กลับทำให้สูตรที่เคยดูแข็งแรงกลายเป็นกับดัก ญี่ปุ่นเริ่มตั้งคำถามว่า หากศูนย์กลางสั่นไหว เครือข่ายรอบข้างจะอยู่รอดได้หรือไม่ รายงานจากนักลงทุนยังบอกด้วยว่า หากสถานการณ์ไม่คลี่คลายใน สาม เดือน การลงทุนญี่ปุ่นมูลค่ากว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ อาจหายไปอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทใหญ่อย่างโตโยต้าซูโช เริ่มพิจารณาทางเลือกใหม่ในการย้ายฐานการผลิตไปยังเวียดนาม หรือประเทศที่เสถียรกว่า ภาพนี้ทำให้ตลาดการเงินและนักวิเคราะห์ต่างจับตากัมพูชาอย่างไม่กระพริบตา ญี่ปุ่นไม่ได้แค่กลัวการหยุดชะงักของโรงงาน แต่กังวลถึงภาพลักษณ์การลงทุนทั้งภูมิภาค เพราะถ้าความขัดแย้งเพียงเส้นชายแดน สามารถทำให้ supply chain ทั้งระบบหยุดเดินได้ นักลงทุนทั่วโลกจะยังมองอาเซียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยหรือไม่ ความเงียบจากโรงงานในพนมเปญจึงไม่ใช่แค่ปัญหาในประเทศเล็กๆ แต่เป็นเงื่อนไขที่อาจทำให้ภูมิภาคสูญเสียความเชื่อมั่นไปพร้อมกัน นักวิชาการบางคนถึงกับตั้งข้อสังเกตว่า การที่ญี่ปุ่นรีบส่งสัญญาณเตือน อาจไม่ใช่เพียงความห่วงใยกัมพูชา แต่เป็นการกดดันไทยทางอ้อม เพราะถ้าด่านยังปิดต่อไป ญี่ปุ่นเองก็เสียประโยชน์ การกดดันผ่านสื่อและรายงานเชิงลบ จึงเหมือนหมัดน็อกที่หวังให้ไทยขยับเร็วขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่า การปิดด่านไม่ใช่เรื่องของสองประเทศเท่านั้น แต่คือจุดเปลี่ยนของเครือข่ายการลงทุนข้ามชาติ ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของภูมิภาค เริ่มลังเล และอาจหันไปหาประเทศอื่น นี่คือแรงสั่นสะเทือนที่อาจเปลี่ยนสมการการแข่งขันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในระยะยาว เมื่อรายงานตัวเลขใหม่ถูกเปิดเผย เสียงฮือฮาก็ดังก้องไปทั่วพนมเปญ นักเศรษฐศาสตร์หลายคนถึงกับเบิกตากว้าง เพราะสิ่งที่เคยเป็นเพียงการคาดการณ์กลายเป็นความจริงที่เจ็บปวด ธนาคารพัฒนาเอเชีย ปรับลดการเติบโตทางเศรษฐกิจกัมพูชาปีนี้เหลือเพียง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เคยหวังไว้ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่สถิติบนกระดาษ แต่เป็นการสะท้อนความยากลำบากของครอบครัวนับล้าน ที่กำลังเผชิญปัญหาปากท้อง ถ้ามองลึกเข้าไปในรายละเอียด ภาพจะยิ่งน่ากังวลมากขึ้น การที่แรงงานกัมพูชากว่า สี่แสน คนในไทย ไม่สามารถส่งเงินกลับบ้านได้เหมือนเดิม ทำให้รายได้ของครัวเรือนในชนบทหายไปกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้หมายถึงเด็กที่ต้องออกจากโรงเรียนก่อนเวลา หมู่บ้านที่เคยมีเงินหมุนเวียนกลับกลายเป็นเงียบเหงา ร้านค้าเล็กๆปิดประตูเพราะไม่มีลูกค้ามาอุดหนุน เศรษฐกิจกัมพูชาที่เหมือนร่างกายกำลังสูญเสียเลือด ถูกบีบให้หายใจสั้นลงทุกวัน เส้นเลือดใหญ่คือการส่งออกสิ่งทอและรองเท้าเริ่มหยุดเต้น เมื่อโรงงานไม่มีวัตถุดิบ ตัวเลขการจ้างงานในเมืองอุตสาหกรรมลดลงอย่างรวดเร็ว เสียงจักรเย็บผ้าที่เคยดังระงมเงียบลง เหมือนบทเพลงที่ถูกปิดกลางคัน ภาพแรงงานหญิงที่เดินเท้าออกจากโรงงานโดยไม่มีรอยยิ้ม คือความจริงที่สื่อออกมาได้ชัดเจนกว่าตัวเลขใดๆ นักลงทุนญี่ปุ่นเริ่มประเมินสถานการณ์ใหม่ รายงานจากเจโทรระบุว่า หากการปิดด่านยืดเยื้อนานกว่า สาม เดือน เงินลงทุนมูลค่า สองพัน ล้านดอลลาร์ อาจไหลออกอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางบริษัทใหญ่เช่นโตโยต้าซูโชกำลังมองหาทางย้ายฐานไปเวียดนาม หรือแม้แต่ไทยเอง ตัวเลขนี้ไม่เพียงหมายถึงเงินที่หายไป แต่คืออนาคตการจ้างงานที่อาจสูญหายไปพร้อมกัน ตัวเลขยังสะท้อนถึงราคาสินค้าในเมืองหลวงที่เพิ่มสูงขึ้น สิบห้ ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร น้ำมันพืช หรือเนื้อสัตว์ ประชาชนทั่วไปที่เคยใช้ชีวิตแบบพอเพียง ต้องหันมาประหยัดแทบทุกมื้อ บางครอบครัวเลือกกินเพียงวันละสองครั้ง เพื่อประคองชีวิตให้ผ่านพ้นไป เสียงสะท้อนจากตลาดสดคือหลักฐานที่ชัดเจนว่า วิกฤตครั้งนี้ไม่ใช่เพียงตัวเลข แต่คือความทุกข์ของคนจริงๆ ทุกตัวเลขที่ถูกเปิดเผย จึงไม่ต่างจากมีดที่กรีดลงบนผิวหนังของเศรษฐกิจกัมพูชา ยิ่งเวลาผ่านไป บาดแผลยิ่งลึกขึ้น หากไม่มีการเยียวยาหรือเจรจาเปิดด่าน การเติบโตทางเศรษฐกิจในปีหน้า อาจดิ่งลงเหลือเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ความฝันในการเป็นเสือเศรษฐกิจตัวใหม่ของอาเซียน อาจกลายเป็นเพียงภาพลวงตา คำถามที่ตามมาคือ ใครจะรับผิดชอบต่อวิกฤตนี้ ไทยที่เลือกปิดด่านเพื่อตอบโต้ทางการทหาร หรือกัมพูชาเองที่ไม่มีภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจ นักลงทุนต่างชาติที่ใช้ประเทศนี้เป็นฐานผลิตราคาถูก จะยังอยู่ต่อหรือหันหลังเดินจากไป เรื่องราวเหล่านี้คือโจทย์ใหญ่ที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ ตอนนี้ความจริงปรากฏแล้วว่า ตัวเลขทางเศรษฐกิจไม่ใช่เพียงสถิติ แต่มันคือการสะท้อนชะตากรรมของทั้งประเทศ กัมพูชากำลังเผชิญบททดสอบครั้งสำคัญที่สุดในรอบหลายปี และสิ่งที่น่าจับตาคือ เมื่อเพื่อนบ้านยังไม่เปิดประตู กัมพูชาจะเลือกยืนหยัดต่อด้วยวิธีใด เสียงสะเทือนจากการปิดด่านไม่ได้หยุดอยู่ที่พนมเปญหรือกรุงเทพ แต่สะท้อนไปทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียน แทบทุกประเทศเริ่มจับตามองว่าความขัดแย้งเล็กๆ บนเส้นพรมแดน กลับสามารถสั่นคลอนเสถียรภาพการค้าและการลงทุนได้มากเพียงใด การประชุมระดับภูมิภาคที่เคยเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้กลับเคร่งเครียด ราวกับทุกฝ่ายรู้ดีว่า ไฟที่ลุกขึ้นครั้งนี้อาจลามออกไปเกินกว่าที่ใครคาดคิด เวียดนามมองสถานการณ์นี้ด้วยสายตาที่เฉียบคม นักลงทุนญี่ปุ่นที่ลังเลกับกัมพูชา เริ่มหันไปหาฮานอยและโฮจิมินห์แทน การเปิดแขนรับและการเสนอสิทธิประโยชน์ จึงเป็นเหมือนกับดักหวานที่ดึงดูดเงินลงทุนให้เปลี่ยนเส้นทาง ในอีกด้าน ลาวเองก็พยายามใช้โอกาสนี้โชว์ศักยภาพของตน แม้จะยังไม่พร้อมเท่าประเทศใหญ่ แต่การเป็นตัวเลือกสำรองก็ยังดีกว่าการถูกมองข้าม เมียนมาก็ไม่ยอมนิ่งเฉย แม้ภายในยังวุ่นวาย แต่ผู้นำทหารก็พยายามส่งสัญญาณถึงญี่ปุ่นและจีนว่า ตนเองยังสามารถเป็นฐานการผลิตได้ในราคาที่แข่งขันได้ หากกัมพูชาล้มลงก็อาจเป็นช่องให้เมียนมาก้าวเข้ามาแทน เสมือนนักมวยที่รออยู่ข้างเวทีพร้อมจะขึ้นชิงโอกาสทันทีที่คู่ต่อสู้สะดุด สิ่งที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาของญี่ปุ่น ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การส่งเสียงเตือนต่อกัมพูชา แต่ยังแฝงความหมายถึงไทยด้วย เพราะหากไทยยังคงปิดประตูอย่างแข็งกร้าว ห่วงโซ่อุปทานที่ญี่ปุ่นสร้างขึ้นมาจะพังลงทั้งหมด การส่งสัญญาณผ่านสื่อจึงเป็นเหมือนแรงกดดันนุ่มๆ เพื่อให้ไทยกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจา ในเวทีอาเซียนเอง ประเทศสมาชิกเริ่มแตกเป็นสองกลุ่ม บางฝ่ายต้องการให้รีบเจรจาเปิดด่าน เพื่อรักษาหน้าและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของทั้งภูมิภาค แต่อีกฝ่ายกลับเห็นว่า ควรปล่อยให้ไทยและกัมพูชาจัดการกันเอง เพื่อไม่ให้กลายเป็นการแทรกแซง บรรยากาศจึงเต็มไปด้วยความลังเลและความไม่แน่นอน เมื่อมองจากภายนอก ความขัดแย้งครั้งนี้จึงไม่ต่างจากเงามืดที่ฉายทับไปบนความน่าเชื่อถือของอาเซียน องค์กรที่ควรเป็นตัวแทนแห่งความร่วมมือ กลับกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ทำได้เพียงออกแถลงการเรียกร้องให้ลดความตึงเครียด แต่ไม่สามารถบังคับให้คู่กรณีขยับได้จริง ภาพลักษณ์นี้ทำให้นักลงทุนต่างชาติเริ่มสงสัยว่า อาเซียนยังเป็นภูมิภาคที่ไว้ใจได้หรือไม่
บทเรียนที่หลายคนเริ่มตั้งคำถามคือ หากเหตุการณ์ปิดด่านเพียงเส้นเดียว สามารถทำให้เศรษฐกิจทั้งประเทศสั่นสะเทือนได้ขนาดนี้ แล้วในอนาคต หากเกิดความขัดแย้งในจุดอื่น เช่นเส้นทางทะเลจีนใต้ หรือเส้นพรมแดนประเทศอื่น ๆ จะเกิดผลกระทบที่ร้ายแรงกว่านี้หรือไม่ นักลงทุนจะยังกล้าเดิมพันกับภูมิภาคที่ไร้กลไกป้องกัน หรือจะย้ายเงินไปที่อื่นแทน ตอนนี้จึงไม่ใช่เพียงปัญหาของไทยและกัมพูชา แต่เป็นการทดสอบความเป็นเอกภาพของอาเซียนทั้งภูมิภาค การเมืองภูมิภาคถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรง และทุกประเทศต้องเผชิญความจริงร่วมกันว่า หากไม่หาทางออกที่ยั่งยืน เศรษฐกิจอาเซียนทั้งแถบอาจถูกสั่นคลอนจนยากจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ตลอดหลายปีที่ผ่านมาคำว่าไทยบวกหนึ่งกลายเป็นกลยุทธ์สำคัญของนักลงทุนญี่ปุ่นและประเทศอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่ต้องการใช้ไทยเป็นฐานหลัก แล้วกระจายการผลิตไปยังเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ลาว และเมียนมา แนวคิดนี้เคยถูกยกย่องว่าเป็นสูตรลับในการสร้างเสถียรภาพและลดต้นทุน แต่ในวันนี้สูตรที่เคยเชื่อว่ามั่นคงกำลังถูกทดสอบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทำไมการปิดด่านเพียงแห่งเดียวจึงสร้างแรงสะเทือนกว้างขนาดนี้ คำตอบอยู่ที่โครงสร้างของกลยุทธ์ดังกล่าวที่วางไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตและกระจายสินค้า หากศูนย์กลางหยุดเดิน ต่อมโซ่ที่เชื่อมไปยังกัมพูชาก็หยุดตามทันที นักลงทุนเริ่มตั้งคำถามว่า หากโครงสร้างที่วางไว้พึ่งพาไทยมากเกินไป เมื่อไทยเลือกปิดประตู เครือข่ายทั้งระบบก็พังทลายได้ในพริบตา สถานการณ์นี้จึงไม่ต่างจากการทดสอบสะพานแขวนขนาดใหญ่ หากเสาค้ำที่ยึดอยู่ตรงกลางแตกร้าว ส่วนที่โยงออกไปก็พร้อมจะร่วงลงมาพร้อมกัน กลยุทธ์ไทยบวกหนึ่งที่เคยเป็นจุดขาย จึงกลายเป็นจุดอ่อนที่ถูกเปิดโปงให้นักลงทุนทั่วโลกเห็นอย่างชัดเจน ว่าห่วงโซ่ที่พึ่งพาศูนย์กลางเดียวอาจกลายเป็นกับดัก ญี่ปุ่นในฐานะผู้ริเริ่มแนวคิดนี้ เริ่มมองหาทางเลือกใหม่ บางฝ่ายมองว่าเวียดนามอาจกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ที่เสถียรกว่า ขณะที่ลาวและเมียนมาพยายามเสนอตัวเป็นส่วนเสริม แต่ความจริงคือ ไทยยังคงมีโครงสร้างพื้นฐานที่เหนือกว่าประเทศอื่น เพียงแต่การเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ตึงเครียดกำลังบ่อนเซาะความเชื่อมั่นนั้นอย่างเงียบงัน สิ่งที่น่าจับตาคือบทเรียนที่นักลงทุนได้รับอย่างรวดเร็ว ว่าการพึ่งพาเส้นทางเดียว ไม่อาจสร้างความมั่นคงระยะยาวได้อีกต่อไป หลายบริษัทเริ่มกระจายความเสี่ยงไปยังหลายประเทศพร้อมกัน เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ซ้ำรอย หากไทยปิดประตูอีกครั้ง หรือหากกัมพูชาเผชิญวิกฤตการเมืองภายใน บริษัทเหล่านี้จะยังคงหาทางออกได้ทัน ในแง่ภูมิรัฐศาสตร์ เหตุการณ์นี้เหมือนการย้ำเตือนว่า อำนาจทางเศรษฐกิจและการเมืองเชื่อมโยงกันแน่นหนาเกินจะแยกได้ ไทยบวกหนึ่งซึ่งเคยเป็นภาพฝันของการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกัน ตอนนี้กลายเป็นเวทีที่แสดงให้เห็นการต่อรองอำนาจระหว่างประเทศอย่างชัดเจน การปิดด่านคือการใช้เศรษฐกิจเป็นอาวุธ และเมื่ออาวุธถูกงัดขึ้นมา ความไว้วางใจก็ร้าวลึกลงเรื่อยๆ คำถามที่ตามมาคือ ไทยพร้อมรับบทบาทศูนย์กลางจริงหรือไม่ หากการเมืองภายในยังไม่นิ่ง และความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านยังเปราะบาง การเป็นศูนย์กลางอาจไม่ใช่ข้อได้เปรียบ แต่กลับกลายเป็นภาระหนัก นักลงทุนอาจเริ่มหันไปหาทางเลือกอื่น แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ดูมั่นคงกว่าในสายตาของทุนต่างชาติ ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าไทยบวกหนึ่งไม่ใช่เพียงสูตรการลงทุน แต่คือสมการแห่งความไว้วางใจ หากเส้นหนึ่งขาด สมการทั้งหมดก็พังลงทันที เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงเป็นบทพิสูจน์สำคัญว่า ความมั่นคงทางเศรษฐกิจไม่อาจแยกจากเสถียรภาพทางการเมือง และทั้งไทยกับกัมพูชา ต่างก็ถูกจับตามองว่าจะหาทางแก้สมการนี้ได้อย่างไร เสียงระฆังที่ดังขึ้นจากชายแดนไทยกับกัมพูชา ไม่ได้สั่นสะเทือนเพียงสองประเทศ แต่ก้องสะท้อนไปทั่วทั้งภูมิภาค มันคือเสียงปลุกที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองตรงๆว่า เศรษฐกิจอาเซียนที่เคยเชื่อว่ามั่นคง แท้จริงแล้วเปราะบางกว่าที่คิด เหตุการณ์ปิดด่านเพียงเส้นเดียว กลับทำให้ทั้งห่วงโซ่การผลิตหยุดชะงัก นักวิเคราะห์จึงบอกว่า นี่คือบทเรียนที่มีค่ามากที่สุดในรอบหลายปี คำถามที่ทุกประเทศเริ่มถามตนเองคือ จะพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้านเพียงหนึ่งเดียวได้จริงหรือไม่ เพราะถ้าเพื่อนบ้านหยุดเดิน เศรษฐกิจของตนก็ล้มตามทันที กัมพูชาคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุด การพึ่งพาสินค้าจากไทยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เมื่อด่านปิดทั้งระบบก็หยุดหายใจทันที แล้วประเทศอื่นๆที่โครงสร้างคล้ายกัน จะเตรียมตัวอย่างไร บทเรียนนี้เหมือนแสงไฟที่ฉายให้เห็นเงามืดของอาเซียน องค์กรที่ตั้งขึ้นเพื่อเชื่อมโยงกัน กลับไม่สามารถป้องกันวิกฤตภายในได้จริง การออกแถลงการเรียกร้องให้ลดความตึงเครียดไม่เพียงพออีกต่อไป หากไม่มีมาตรการทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง และกลไกป้องกันความเสี่ยง อาเซียนก็อาจกลายเป็นเวทีที่ไร้อำนาจในการดูแลสมาชิกของตนเอง นักวิชาการเสนอว่าอาเซียนควรสร้างระบบความร่วมมือใหม่ ที่ไม่ให้การค้าและการลงทุนถูกผูกขาดอยู่กับเส้นทางเดียว ต้องกระจายเส้นเลือดเศรษฐกิจไปหลายทิศทาง ไม่ว่าจะผ่านเส้นทางเรือ รถไฟ หรือท่าอากาศยาน เพื่อให้เมื่อเส้นหนึ่งสะดุด อีกเส้นยังคงเดินต่อได้ นี่คือแนวคิดที่อาจช่วยให้ภูมิภาคยืนหยัดได้แม้เผชิญความขัดแย้ง การกระจายความเสี่ยงไม่ใช่แค่เรื่องของสินค้า แต่รวมถึงการกระจายฐานการผลิตและแรงงานด้วย ญี่ปุ่นที่เคยวางยุทธศาสตร์ไทยบวกหนึ่งอาจปรับใหม่เป็นไทยบวกหลาย เพื่อให้ห่วงโซ่อุปทานมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ความคิดนี้กำลังได้รับความสนใจจากนักลงทุนทั่วโลก ที่มองเห็นบทเรียนชัดเจนว่า การฝากอนาคตไว้กับประเทศเดียว คือความเสี่ยงที่อันตราย กัมพูชาที่ต้องเผชิญวิกฤตครั้งนี้ อาจกลายเป็นตัวอย่างที่จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจภูมิภาค เหตุการณ์ที่เริ่มจากการยิงปืนและจรวดที่ชายแดนลุกลาม กลายเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของระบบทั้งภูมิภาค ชี้ให้เห็นว่า การเมืองและเศรษฐกิจไม่อาจแยกจากกัน และทุกการตัดสินใจทางการทหาร อาจสร้างแรงสั่นสะเทือนทางเศรษฐกิจได้เกินกว่าที่ใครคาดคิด คำถามใหญ่ที่ยังคงลอยอยู่ในอากาศคือ อาเซียนจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ จะยังคงปล่อยให้ประเทศสมาชิกเดินไปตามเส้นทางของตนเองโดยไม่ใส่ใจ หรือจะสร้างกลไกใหม่เพื่อดูแลกันอย่างแท้จริง หากเลือกอย่างแรก ภาพลักษณ์ของอาเซียนอาจถูกกัดเซาะเรื่อยๆ แต่หากเลือกอย่างหลัง นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของภูมิภาคที่เข้มแข็งยิ่งกว่าเดิม บทเรียนจากวิกฤตนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของกัมพูชา แต่เป็นสัญญาณเตือนสำหรับทั้งภูมิภาค ว่าความมั่นคงทางเศรษฐกิจต้องเดินคู่ไปกับความมั่นคงทางการเมือง หากหนึ่งฝั่งล้ม อีกฝั่งก็ไม่อาจยืนอยู่ได้ เหตุการณ์ชายแดนที่ดูเหมือนเล็ก จึงกลายเป็นบทสรุปใหญ่ที่อาเซียนต้องจารึกลงในสมุดเรียนรู้ของตนเอง เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกในวันข้างหน้า